สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็มาจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาอำเภอแวงน้อย ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนนี้ช่วงระยะไอช่วงปีใหม่นะครับ ประมาณปลายปี ประมาณปลายปี64นะครับ ช่วงปีใหม่เนี่ยผมก็ว่าจะมาหาหอยครับ มาหาหอยเชอรี่อยู่แถวไอ้ริมบึงละหานนานะครับ ตอนกลางคืนนะครับไอ้รู้สึกว่าชาวบ้านแถวๆนี้เขาก็ได้ผมก็เลยว่าจะมาลองหาดูเผื่อได้ไปทำกับข้าวกินดูครับ คือมันจะลองเอาไปถ้าเกิดได้ก็จะไปทำกับข้าวไปเอาไปก้อยเอาไปลาบเนี่ยลองดูครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ติดเครื่องรถไว้นะครับก็จอดรอนี้ครับเดี๋ยวลองส่องดูครับเผื่อมันมีครับ ตอนนี้ก็มันก็ชันอยู่ครับนะ บรรยากาศตอนนี้ก็ ตามถนนนะครับลองไปส่องดูครับเผื่อมีครับ ทางอาจจะชันหน่อยนะครับ ลองไปดูสิ ว่าจะมีไหม ครับมีอยู่ครับ นี่ครับ หอยครับ นี่ เจอแล้วครับเนี่ย นี่ครับนี่ หอยเชอรี่ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ ผมไปหาสักพักหนึ่งนะครับนะสักครู่หนึ่งก็ไม่นานเท่าไหร่ครับนะก็ได้เยอะนะครับนะ ก็มาเทใส่ อันที่นี้อันนี้ก็มีครับเนี่ยที่หาได้ก่อนนะเนี่ย ไม่นานครับปลาไอหอยเนี่ยมันเยอะอยู่ครับหอยเยอะอยู่ มาเทใส่กันแล้ว ครับ เยอะนะครับนะ แต่ว่าตัวมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าอยู่แถวริมฝั่งนี้ คนจะเจ็บกันเยอะครับแต่ว่า ถ้าเกิดอยู่ด้านในอยู่ในลึกๆเนี่ยคนที่มีเรือนะเขาจะใช้เรือไปพายไปเขาจะได้ตัวใหญ่ๆครับแต่แค่ตัวเล็กแค่ประมาณนี้มันก็เยอะอยู่ครับเนี่ยแต่แค่ไปทำกินนี่ก็ มาไม่นานมันก็ได้กินแล้วครับ รับรองได้แน่นอนครับเนี่ย มันจะอยู่ริม อยู่ริมตลิ่งนะครับอยู่ริมฝั่งแต่ว่าไอ้ตะฝั่งไอ้ ริมฝั่งนี้มันก็จะอาจจะชันหน่อยนึงนะครับเนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่มีเรือเนี่ยมันก็จะได้เยอะอยู่ครับ วันนี้ผมก็จะเอาไปทำกับข้าวกิน เอาไปทำลาบนะครับทำก้อยหอย แต่น้ำใสสะอาดมากนะครับเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมครับ จะมีเยอะนะครับเนี่ย หอยนะครับ ตอนกลางคืนจะมองเห็นครับนะ มันจะอยู่ จับอยู่กับ พวกหญ้านะครับ พวกหญ้าที่มันเปื่อยมันเน่าอะไรเงี้ยครับเนี่ย มันเปื่อยๆแล้วมันจะไปกินหญ้ากินอะไรเนี่ยครับเนี่ย แล้วก็ ถ้าอยู่ริมตะฝั่งจริงๆมันก็ จะไม่เยอะเท่ากับที่มี ต้นหญ้าต้นไม้นะครับ มันจะมีเยอะอยู่ แต่น้ำมันใสมากนะครับ น้ำใสสะอาดนะครับเนี่ย น้ำใสนะครับเนี่ย มองเห็นหอยนะครับเนี่ย ตอนกลางคืนนี้ก็ไอ้แมลงปอเยอะเลยครับเนี่ย เยอะนะครับ มันจะนอนอยู่ริมตะฝั่งนี่ครับ ริมฝั่งเนี่ยเยอะ แมลงปอเยอะ มันจะนอน ตามป่านะครับ หอยนะครับเนี่ย แค่เราเอาไปทำกับข้าวเนี่ย ไม่นานก็ได้กินแล้วครับเนี่ย คนที่มีเรือเขาก็เอาเรือไปหาพายไป ด้านในนะครับเขาก็จะได้เยอะ สถานที่ตรงนี้ก็กว้างกว้างมากนะครับ มันอยู่พิกัดก็คือ อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นแล้วครับอีก ฟากหนึ่งก็ เป็นจังหวัด นครราชสีมาครับ อยู่อำเภอแก้งสนามนางครับเนี่ยที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับมันสถานที่กว้างขวางนะครับ เป็นคนแถวนี้ก็หาปูหาปลากินกัน เยอะครับเนี่ย คนที่หาเป็นอาชีพก็มีครับเนี่ย นี่แหละครับ น้ำใสสะอาดดีจริงๆนะครับเนี่ย น้ำใสมากครับ เห็นหอยเห็น ตัวหอยเลยครับเนี่ย สะอาดมากครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเมื่อคืนนี้ที่ผมไปหาได้มาเนี่ยครับนะ นี่ก็ได้เป็นถังเลยนะครับเนี่ย นี่อันนี้ก็มีนี่ก็เอามาจากนี่แหละ ไปหายังไม่นานครับ ก็ได้มาเยอะอยู่ครับ หอยเชอรี่ครับเนี่ยหอยตามหนองละหานานนี่นะครับ ที่ได้มา เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาต้มก่อนครับมาต้มพอ มันเปลือกพอ ฝามันเปิดแล้วผมก็จะแกะออก เอาไว้ทำกับข้าวครับเนี่ย เอาไปต้มก่อนครับ นี่แหละครับตัวมันก็ไม่ค่อยใหญ่หรอกครับ ตัวมัน เท่านี้ก็กำลังดีนะครับ เพราะว่ามันถ้าตัวใหญ่มากเราต้องหั่นครึ่งครับหั่นครึ่งเวลากินมันก็จะได้ไม่ติดคอครับมันใหญ่เกินไป ตัวขนาดนี้ก็ผมว่ามันน่าจะพอดีครับ พอต้มเสร็จแล้วก็มาแกะ แกะแล้วก็มาล้างอย่างดี แล้วก็มาทำล้างน้ำเกลือให้มันสะอาด
เจ๊ตามัน
แกะตา พอดีในช่วงนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับในช่วงใกล้จะปีใหม่นี่แหละวันนี้ก็วันที่29เดือนธันวาแล้วครับ เดือนธันวาปี ได้นี่แหละครับ ได้อยู่เต็มหม้อหนึ่งเกือบไม่เต็มหรอกแล้วก็เหลือนิดหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมก็ใส่น้ำหน่อยหนึ่งครับใส่น้ำหน่อยหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะหรอก
อันน้ำตัวจะ น้อย น้ำมันพอสูง
ใส่น้ำ แค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องใส่เยอะหรอกเดี๋ยวน้ำหอยมันก็ออกเอง พอดีเตาไฟเตาถ่านนี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ขอนแก่นครับ อยู่บ้านเกิดนี่นะครับ บ้านเกิดอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนี่นะครับ แล้วก็ ฝาหม้อไปปิดไว้ รอให้มันเดือดปลามันก็ฝาหอยมันก็จะเปิดออกแล้วก็ เอามาแกะ เนื้อหอยออก นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดือดนะครับนี่ท่านผู้ชมครับนี่ นี่แหละครับ กำลังจะเดือดผมจะคนสักหน่อยหนึ่ง พอดีเนี่ยตอน ฝาหอยก็กำลังจะเปิด ที่เป็นฟองนี้ก็ไม่เป็นไรครับเราก็แกะแล้วเราก็มาล้างเอาครับมาล้าง ให้มันสะอาดแล้วก็ค่อย ไปทำกินครับ นี่ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ก็ จะยกออกจากเตาไฟแล้วครับ เตะมันสูงบริยิน
เอาขอกดเลยด้วยเนี่ย แน่นบ่วะ กดไป
ครับตอนนี้ผมก็จะเทให้ นี่นะครับ
เอามาวางบนนี้ที่เรา
ทีนี้ก็ได้กินแล้วครับไปหาไม่นานครับเนี่ย นี่นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย นี่ แกะนี่ครับเนี่ย อันนี้ผมอาจจะต้มนานนิดนึงนะครับมันจะ ไอ้ถ้าต้มไม่นานมันก็จะตัวมันจะใหญ่หน่อยนะ อันนี้ก็พอได้อยู่ครับนะ
เอาแก้วอะไรก้อนแก้วนี่เดียว แก้วเล็ดเนี่ย
คิดไม่ดี
มันขึ้นมาจุดด้วย
ครับ
กินมันก็เห็นเอวเอว
นี่นะครับหลังจากที่ ล้างแล้วนะครับเนี่ยนี่ครับ มันก็มีนะครับใส่ถุงไว้ใส่ถุงที่มันเหลือก็เอาไว้แช่เย็นไว้ก่อนครับ ส่วนที่ ก้อยก็มีนะครับนะทำเสร็จแล้วครับทำก้อยทำลาบสุกครับทำสุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูก่อนนะครับ นี่ อร่อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะชิมอีกรอบนึงนะครับ นี่มันอาจจะตัวเล็กหน่อยนะครับตัวเล็กวันนี้มันจะตัวเล็กไอ้ถ้า ไอ้คนที่มีเรือนะเขาจะไปหาเจ็บในกลางทุ่งในกลางบึงนะครับมันจะได้ตัวใหญ่มากๆครับในนี้แต่ว่าผมเจ็บริมแต่ฝั่งริมฝั่งมันก็เลยได้ตัวเล็กนะครับเนี่ย นี่ก็ไม่เป็นไรเนาะนี่
แม่โก้อยู่นะ
อร่อยมากครับ ก้อยหอยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีคลิปดีๆเดี๋ยวผมจะมา เอาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ผู้ติดตามรับชมตลอดมานะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ